เสียงบรรยากาศ ลมพัด เสียงจิ้งหรีดกลางป่า คืนนี้พระจันทร์เต็มดวง ส่องแสงสว่างเย็นเยียบปกคลุมผืนป่า ใต้เงาไม้ใหญ่ เสียงลมพัดผ่านกิ่งก้านคล้ายเสียงคร่ำครวญของวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน มีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินเข้าสู่ป่าลึกอย่างสงบ ในมือของท่านมีเพียงตะเกียงเก่าๆ ที่ส่องแสงริบหรี่ คอยนำทางในความมืด ทุกย่างก้าว เสียงใบไม้แห้งถูกเหยียบย่ำ บรรยากาศรอบกายเต็มไปด้วยความวังเวง แต่พระรูปนั้นกลับไม่สะทกสะท้าน สายตาท่านหลุบต่ำ ใจสงบนิ่ง ราวกับรับรู้สิ่งที่กำลังเฝ้ามองอยู่ การครั้งหนึ่งป่าแห่งนี้เคยมีผู้คนพลัดหลงมากมาย บางคนตายด้วยความหิวโหย บางคนถูกสัตว์ร้ายฆ่า บางคนเลือกจบชีวิตตนเองด้วยความสิ้นหวัง วิญญาณเหล่านี้ไม่เคยจากไปไหน ยังคงวนเวียนท่ามกลางความมืดเย็นเยียบ พระรูปนั้นหยุดยืนลง ท่านหันหน้าขึ้น มองดวงจันทร์ที่ส่องแสงเหนือยอดไม้ ก่อนจะวางตะเกียงลงเบื้องหน้า แล้วนั่งลงขัดสมาธิ ดวงตาปิดลง ริมฝีปากขยับช้าๆ เสียงสวดมนต์เบาๆ คลอ สัพเพ สัตตา อเวรา โหนตุ อัพยาปัชฌา โหนตุ แสงจากตะเกียงค่อยๆ สว่างขึ้น เหมือนตอบรับเสียงสวดนั้น เหล่าวิญญาณที่เคยยืนรายล้อมเริ่มมีปฏิกิริยา บางตนมีน้ำตาไหลออกมา บางตนก้มหน้าราวกับรู้สึกผิด บางตนยกมือขึ้นพนมไหว้ พระกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยน ความตายไม่ใช่การสิ้นสุดของทุกข์ หากยังคงยึดติด โกรธเกลียด หรือหวงแหน เจ้าก็ยังคงเวียนวนอยู่ในความมืดนี้ แต่ถ้าวางลงใจจะเป็นอิสระ ความมืดก็ไม่อาจกักขังเจ้าได้อีกต่อไป เมตตาคือการเปิดหัวใจรับผู้อื่น เมตตาไม่ต้องใช้เงินทองมากมาย เพียงแค่เราเอื้อเฟื้อเล็กน้อย ก็สร้างบุญได้มากมายมหาศาล เปรียบเหมือนน้ำหยดเล็กๆ แม้เพียงไม่กี่หยด ก็ยังช่วยดับความกระหายได้ บุญกุศลก็เช่นกัน แม้เพียงเล็กน้อย แต่หากทำด้วยใจบริสุทธิ์ ก็ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ทานนั้นมีหลายรูปแบบ ให้ทรัพย์สินเงินทองแก่ผู้ยากไร้ ให้ธรรมะ ให้คำสอนที่เป็นประโยชน์ ให้การอภัย ให้อโหสิแก่ผู้ที่ล่วงเกิน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นการให้ทานด้วยเมตตา ดังเช่นพระภิกษุรูปนี้ ท่านไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ไม่มีอาหารมาแจกจ่าย แต่ท่านมีสิ่งที่ประเสริฐกว่าคือบุญกุศลที่ท่านบำเพ็ญมา แล้วอุทิศให้แก่เหล่าเปรตผู้ถูกทรมาน ในวัฏแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ยังมีภพภูมิที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน หนึ่งในนั้นคือภพเปรต ที่เต็มไปด้วยวิญญาณซูบผอม หิวโหยไม่สิ้นสุด ร่างกายผ่ายผอม ดวงตาลึกโหล ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความกระหาย แต่ไม่ว่าไขว่คว้าเพียงใด ก็ไม่เคยได้สัมผัสความอิ่มเอมใจเลยสักครั้ง นี่คือผลแห่งกรรม กรรมที่เกิดจากความตระหนี่ เห็นแก่ตัว กรรมที่ไม่รู้จักแบ่งปัน ไม่เคยคิดเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น เมื่อสิ้นชีวิตลง วิบากกรรมนั้นย่อมนำพา ให้ดวงวิญญาณต้องเสวยผลทุกข์อย่างแสนสาหัส ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เรื่องราวของพระภิกษุผู้โปรยละอองบุญแก่เหล่าเปรต เป็นเครื่องเตือนใจเราว่า แม้เพียงการให้เล็กน้อยด้วยใจเมตตา ก็สามารถช่วยดับทุกข์ให้แก่ผู้อื่นได้ เราทุกคนล้วนมีโอกาสเป็นผู้ให้แสงนั้น ไม่ว่าด้วยทรัพย์ ด้วยธรรมะ หรือด้วยความเมตตา จงหมั่นสั่งสมบุญกุศลในทุกๆวัน เพราะบุญนี้แหละคือเสบียงที่แท้จริง ที่จะนำพาเราให้ก้าวพ้นจากความมืดมน และเดินไปสู่ความสงบอันเป็นนิรันดร์ ท่านทั้งหลาย ทำไมบางดวงวิญญาณจึงต้องตกไปเป็นเปรต เหตุใดจึงต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนี้ พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามกรรม กรรมใดทำไว้ กรรมนั้นย่อมตามสนอง ผู้ที่ตระหนี่ถี่เหนียว ไม่เคยทำบุญ ไม่เคยเผื่อแผ่แบ่งปัน แม้เพียงหยาดน้ำเล็กน้อย ก็ไม่เคยคิดมอบให้แก่ผู้อื่น เมื่อละโลกไปแล้ว ย่อมต้องไปอยู่ในภพแห่งความหิวโหย ตรงกันข้าม ผู้ที่หมั่นสั่งสมทานศีล ภาวนา หมั่นให้ หมั่นเสียสละด้วยใจเมตตา เมื่อสิ้นชีวิตลง วิบากแห่งบุญย่อมนำพาให้ไปสู่สุคติภพ ดังนั้นกรรมเป็นของของตนเอง ไม่มีใครทำแทนเราได้ เหมือนเงาตามตัว เหมือนล้อหมุนตามเกวียน สิ่งใดที่เราทำในวันนี้ ย่อมตามไปสู่วันข้างหน้าอย่างแน่นอน เมตตาคือแสงสว่างในความมืด บุญกุศลคือสะพานที่เชื่อมสู่ความพ้นทุกข์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ